พาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวงานนะคะที่ชื่อว่าเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2566 นะคะที่จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลาในหลากหลายพื้นที่ วันนี้จะพาไปดูที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะกับงานนิทรรศการย้อนอดีตกลิ่นอายตลาดกิมหยง และส็อกแส็กวิถีชาวบ้านจะนะค่ะ โดยระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 สิงหาคมนี้นะคะที่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดงานเทศกาลปักษ์ใต้ดีไซน์วีค 2023 งานเทศกาลออกแบบปักษ์ใต้ 2566 ซึ่งสำหรับพื้นที่หลักในการจัดงานนะคะก็จะมีทั้งย่านเมืองเก่าสงขลาท่าเรือแหลมสน ชุมชนหัวเขา ตลาดกิมหยง แล้วก็ร้านโลเรมอิปซัมค่ะซึ่งวันนี้ทีมข่าว Hi Cable TV นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมงานที่จัดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นก็คือที่ตลาดกิมหยง และก็ร้านโรเลมอิปซัมค่ะ ซึ่งที่ตลาดกิมหยงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ถ้าย้อนเวลานำกลิ่นอายของกิมหยง ยุคโรงหนังกลับมาให้ทุกคนได้สัมผัสห้วงเวลานั้น ได้ถูกนำเสนออีกครั้งนะคะ ในงานปักษ์ใต้ดีไซน์วีคโดยงานนี้นะคะก็บอกว่าจัดขึ้นภายใต้ธีมหลบเรินแล้วผลิบานนะคะ ด้วยความตั้งใจในการสร้างฤดูกาลแห่งความหวัง สำหรับนิทรรศการที่ตลาดกิมหยงนะคะเป็นนิทรรศการการทดลองบนพื้นที่จริงๆ ที่อยากจะให้ทุกคนได้กลับมากิมหยงอีกครั้งนำเรื่องราวนะคะที่ผ่าน 3 ยุค ในการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของยุคโรงหนังเชื่อมต่อสู่ยุคการค้าที่รุ่งเรือง จนถึงยุคที่เริ่มโรยราจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งหน่วยงานที่ร่วมจัดงานนะคะก็ได้มีการเพิ่มศักยภาพของพื้นที่ตลาดกิมหยง ที่เป็นมากกว่าตลาดให้ฟื้นคืนใหม่ครั้ง เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคสมัยแห่งผลิบานในฉากทัศน์ใหม่ ซึ่งส่วนแรกนะคะผู้ชมจะได้ย้อนไปตั้งแต่สมัยตั๋วหนังราคา 3 บาท 5 บาท ความบันเทิงในรูปแบบโรงภาพยนตร์บนชั้น 2 ของตลาดในชื่อโรงหนังเฉลิมไทยหาดใหญ่ ซึ่งในยุคนั้นนะคะถือว่าโรงหนังที่ทันสมัย ซึ่งภาพวาดโฆษณานิทรรศการที่เห็นก็คือฝีมือของการวาดสด ของอาร์ตโฆษณาช่างฝีมือดีของโรงหนังเฉลิมไทยวัย 70 ปีที่นำผลงานมาร่วมจัดแสดง 3 ชิ้นด้วยกัน ส่วนโซนที่ 2 ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแผนกิมหยงในกาลเวลานะคะนำศิลปะดิจิทัล จากระบบอัตโนมัติเพิ่มลูกเล่นผ่านการเล่าเรื่อง ของบรรยากาศตลาดกิมหยงนะคะปี 2528 ถึง 2532 ช่วงระยะเวลาสั้นๆ กับการเปลี่ยนแปลงโรงหนังเป็นตลาดอย่างเต็มตัว โดดเด่นด้วยการนำสินค้าหนีภาษีนะคะ และก็ขนมของฝากต่างๆ หรือที่เรียกกันติดปากว่ามากิมหยงต้องมาซื้อขนมมาเลหรือว่าขนมมาเลเซียนั่นเอง ส่วนโซนที่ 3 เป็นยุคปัจจุบันค่ะมีการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกิมหยงผ่านบทสัมภาษณ์ ผู้ชมระลึกถึงความทรงจำกิมหยงในความทรงจำเป็นอย่างไรผ่านการเขียนกระดานดำและก็ฝากข้อความถึงการผลิบานครั้งใหม่ของตลาดกิมหยงอยากให้เป็นในมุมมองอย่างไร ซึ่งทั้ง 3 โซนนี้นะคะอยู่บริเวณชั้น 2 ของตลาดกิมหยง โดยใครที่สนใจไปกันได้นะคะ 12-20 สิงหาคมนี้นะคะบริเวณชั้น 2 ของตลาดกิมหยง จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม จะมีการแสดง Lighting บริเวณชั้น 3 ของตลาดกิมหยงด้วยนะคะ ก็สามารถไปชมกันได้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องราวของตลาดกิมหยงนะคะ ที่ให้คุณผู้ชมจะได้กลับไปหวนรำลึกนะคะว่าความยิ่งใหญ่ความสดใสของพื้นที่หาดใหญ่ โดยเฉพาะตลาดกิมหยงในอดีตเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ส่วนอีกโซนหนึ่งนะคะที่มีการจัดงานในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ก็คือการเรียนรู้เรื่องซอกแซกทะเลจะนะ ผ่านนิทรรศการปักษ์ใต้ Design Week เช่นเดียวกันนะคะ เป็นงานนิทรรศการที่มีการออกแบบปักษ์ใต้ในปี 2566 ด้วยค่ะ เรียกว่าในพื้นที่หาดใหญ่นะคะ นอกจากที่จะมีการจัดงานที่บริเวณตลาดกิมหยงแล้วเนี่ย ที่ร้านโลเรมอิฟซัมถนนนิพัฒน์อุทิศ 1 หรือว่าสาย 1 นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นสถานที่จัดงานปักษ์ใต้ Design Week ด้วย โดยที่นี่นะคะก็มีการใช้กระบวนการออกแบบอย่างมีส่วนร่วม ในการออกแบบนิทรรศการเล่าเรื่องของซอกแซกร่วมกับนักรบผ้าถุงในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งนิทรรศการเรียนรู้เกี่ยวกับซอกแซกเรื่องน้อยนิดมหาศาลของชาวอำเภอจะนะผ่านประสบการณ์จากจะนะ ในการชมชิมชุบชบ นั่นคือชมเรื่องราวความหลากหลาย การสร้างสรรค์ซอกแซกสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ชิมซอกแซกเซตเมนูใหม่ที่นำวิถีทางร้านผสมผสานวิถีชาวจะนะ รังสรรค์ขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ มีการนำหอยเหลืองเนื้อนุ่ม หอมกรุ่นที่อยู่ในขนมปังโฮมเมดทานคู่กับเครื่องดื่มนะคะ สูตรใหม่ที่นำใบชาคนที ผสมน้ำผลไม้และก็วุ้นมะพร้าวอร่อยกันอย่างลงตัว ส่วนชุบเวิร์กช็อปนะคะ ก็เชิญชวนไปร่วมกับกลุ่มนักรบผ้าถุง วิถีชาวประมงพื้นบ้านค่ะ ชบจะได้แปลงร่างเป็นคนปลดซอกแซก และก็เสียงประกอบเสมือนบรรยากาศจริง การพูดคุยกับเจ้าของสำเนียงสกอม ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ในการสื่อสารอีกภาษาหนึ่งของพื้นที่ภาคใต้ นางซิบิเดาะชายหาดสมาชิกกลุ่มนักรบผ้าถุงจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ และว่าอำเภอจะนะเองมีความน่าสนใจมากค่ะ การนำเรื่องราวของซอกแซกนะคะมาจัดแสดงนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อจะให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลจะนะ วิถีชาวประมงรวมทั้งซอกแซกที่เป็นมากกว่าขยะในทะเล เรามีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของตัวแทนผู้ที่มาร่วมกิจกรรมจากพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ
มันจะเป็นจุดชี้วัดของทะเลจะนะว่าของเราสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาเราหนึ่งเราได้มาแล้ว เราก็สามารถเอาไปเปลี่ยน แล้วก็เอาไปสร้างมูลค่าเหมือนกับว่าซอกแซกนี้เราจะเอามาทำเป็นส่วนผสมของปูนซีเมนต์ด้วย เหมือนกับว่าเราอยากจะ ถ่ายทอดว่า ซอกแซกไม่ใช่แค่เราไปทิ้งหรืออะไรอย่างเดียวเราทำได้หลายอย่างค่ะเหมือนกับว่าเราเป็นชาวเกษตรเราก็เคยเอาซอกแซกไปทิ้งในสวนยางเป็นปุ๋ย เป็น แล้วก็คนปลูกต้นไม้อะไรก็เอาซอกแซกไปทำเป็นปุ๋ยได้ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะคืออย่างน้อยคนเข้านอกเขาก็จะได้เห็นความสำคัญของทะเลจะนะบ้านเราว่ามีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อยากเชิญชวนคนข้างนอกได้เข้าไปดูวิถีชุมชนแล้วก็ไปดู อริยบทของบ้านเราว่าบ้านเราทำไมเราถึงต้องออกมาปกป้องหรือออกมาเปลี่ยนซอกแซกให้มาเป็นมูลค่าคืออยากให้ได้ลงไป ชมนะคะไปเที่ยวไปชิมด้วยค่ะไปชมไปชิมแล้วก็ไปเที่ยวด้วยค่ะ